สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เวลา6โมงเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศที่พักของเรา นี่6โมง หมอกน่าจะมาช่วงประมาณแบบ 7-8 โมงเช้านะ อย่างเมื่อวานน่ะ ที่เรามาพักก็หมอกอยู่ทั้งวันจนถึงแบบ จนถึงเย็นเลยจนถึงมืดเลย มีหมอกทั้งวัน วันนี้ก็คือ เนี่ยหมอกเริ่มมาแล้ว แล้วก็นอกจากว่าหมอกจะมาแล้วฝนก็จะเริ่มมาอีกรอบหนึ่งแล้ว คือฝนตกทั้งคืนน่ะ จากเมื่อวานตรงเนี้ยไม่มีน้ำ <laughs> ตื่นเช้ามาตรงนี้น้ำเต็มเลยน้ำขังเต็มเลย ดูนู่นหมอกเริ่มกระจายมาแล้วก็เมฆเริ่มมาเพราะว่าตอนนี้มีพายุเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบเตรียมตัวออกไป เพื่อที่จะไปขึ้นรถสองแถว ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ นี่บรรยากาศของที่พักของเราในวันนี้ ก็ก่อนจะไปเราอาจจะแบบไป ตลาดสดด้านหน้า เพื่อหาของกินกันก่อนนะ แล้วก็จะพาไปดูตลาดสดนะครับ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ตอนนี้เราขับมอเตอร์ไซค์เอารถมาคืนนะครับ เอารถมอเตอร์ไซค์มาคืนที่ ร้านที่เราเช่าไปนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปคืนที่ไหนก็ได้นะ สามารถที่จะเอาไปคืน ตามจุดต่างๆ ตามแบบตลาดตามที่พักอะไรเขาก็จะไปรับคืน ตามสถานที่ที่เราแจ้งไว้นะครับ เมื่อวานเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคืนที่คิวรถสองแถวนะ แต่ว่าพี่คิวรถสองแถวคันนี้นี่ <laughs> เขาเตรียมมารอรับเราเพื่อที่จะเข้าไปในปัวแล้วนะเข้าไปในน่านแล้วนะครับ จริงๆอ่ะเราสามารถขึ้นที่ตลาดสดปัวก็ได้ หรือว่าจะมาขึ้นที่ขนส่งก็ได้นี่ตอนนี้คือเราอยู่ที่ขนส่งนะครับ รถที่เราเช่าก็คือเช่าไปจากขนส่งเมื่อวานนี้เราก็เอามาคืนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ สองแถวสีฟ้านี้เพื่อที่จะเข้าไปใน อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับทุกคน เดินทางแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็หลังจากคืนรถนะเราก็ เนี่ยมานั่งรถสองแถว คนละ60 บาทจากอำเภอปัว ไปที่ อำเภอน่านนะครับ <laughs> อำเภอเมืองน่านนี่เลยเมื่อวาน เราก็มาลงตรงนี้แหละ ขนส่งถ้าใครจะไปในเมืองน่านก็ มาที่สถานีขนส่งอำเภอปัวก็ได้หรือว่าจะไปรอที่ตลาดก็ได้นะครับจุดเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ตลาดสดอำเภอปัว แล้วเขาก็จะมาวนมารับที่ขนส่ง แล้วก็เข้าเมือง นี่เลยจริงๆอ่ะเราไปตลาดมาแล้วแล้วก็ พี่เขาก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาวนมารับที่ขนส่งเหมือนเดิมนี่เข้าเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เวลาประมาณเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงเช้านะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปถึงอำเภอเมืองปัวเนี่ย กี่นาทีใช้เวลานานหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดูวิวไม่น่าจะมีคนขึ้นละมั้ง เดี๋ยวเราจะ พามาดูวิวขอบ ไม่น่าจะมีใคร น่าจะมีคนไม่กี่คนขึ้น ยี่ ฝนแบบว่าดีมากแล้วที่สำคัญคือถ้าใครแบบว่าไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์ที่ เหมือนแบบ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ปัวแบบขับง่ายมากทุกคนไม่มีรถเลยนะ รถน้อยมาก <laughs> รถแบบนานๆมาคันนานๆมาคันน่ะ ถนนนี้เป็นของเราเราสามารถที่จะ ขับมอเตอร์ไซค์แบบชิลมาก ไม่ต้องกลัวอะไรไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพรถเยอะแต่ว่าที่ปัวเนี่ยรถน้อยมาก เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อว่าเจอวิวสวยๆ โอ้ แต่ว่าที่แบบที่ปัวนี่คือหมอกปังมาก หมอกแบบหมอกดีมาก อลังการ นี่ตรงนี้คือร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าใครจะเช่ามอเตอร์ไซค์มาเที่ยวปัวเนี่ยก็คือสามารถจะ ลงที่ขนส่งปัวแล้วเดินออกมาด้านหน้านะมันจะมีแบบร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เล็กๆอยู่เขียนว่าแบบรถเช่าแล้วก็เช่าได้เลยมันมีแบบรถราคาอยู่ที่300 บาท350 บาท เดินทาง กลับ โอ้ ฝนก็คือ มาตลอดเวลาตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นพายุเข้าโรงเรียนปัว โรงเรียนปัว บรรยากาศ ธรรมชาติ มากๆ เนี่ยเห็นไหม นานๆจะมีรถผ่านคันหนึ่งทุกคน น่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะในการเดินทางไปถึงอะแล้วเราจะไปลงกันที่วัดภูมินทร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน ซึ่งวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในอำเภอเมือง จังหวัดน่านเนี่ย เป็นยังไงบ้างอ๋อมี hotel บ้านป่าหัดโรงเรียนบ้านปัว โรงเรียนปัวไม่ใช่บ้านปัว อืม โอ้โห มันก็เป็นถนนแบบ ถนนต่างจังหวัดนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมสองเลน มันจะแค่ตรงขนส่งอะที่มีแบบสี่เลนอะ นอกนั้นก็จะเป็นเนี่ยประมาณเนี้ยสองเลนอย่างเงี้ยปกติเลย นั่นปัว อันนี้คืออ๋อ การกาแฟการไฟฟ้าเหรอ การไฟฟ้าปัว ก็ นั่งชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ <laughs> เรากำลังดูอยู่ว่ามันจะมีจุดที่ สวยๆหรือเปล่า ยังไม่เจอหมอกเลยปั๊มน้ำมัน อือฮึ โอ้ไปไปไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อวิทยาลัยเทคนิคปัว อยู่ตรงนี้ อยู่แบบ อำเภอปัวนี่แบบฟินมากเลย บรรยากาศดีมาก คือนี่คือแบบหน้าฝนนะ เดือนสิงหาคมนะหน้าฝน แต่ว่า แบบบรรยากาศดีมาก ตอนนี้อากาศหนาวเหมือนหน้าหนาวเลย โอ้ย เสา เสาไฟเสา ไหนไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นหมอกเลยทุกคนนู่นมันต้องหมอกด้านนู้นเนี่ยอยู่บ้านอย่างเงี้ยแบบอากาศดีมากเลยฟินมาก เนี่ยทุกทีเขาจะเปิดแบบเปิด ผ้านะแต่อันนี้คือฝนตกเขาก็เลยต้องปิดผ้า กันฝนนะ นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศรถนะ รถเมล์ รถเมล์เนี่ยเขาจะรถสองแถวก็จะมีเบอร์ติดต่อนะ0806484505อันนี้ให้เบอร์ไว้เผื่อว่า ใครจะติดต่อ คุณลุงเขาแบบขับรถนะฮะเผื่อแบบจะไปบอกเกลือหรืออะไรเงี้ย0806484506นะครับ เบอร์31นะครับอันนี้เป็นเบอร์ติดต่อรถนะเนี่ยฝนเริ่มมาอีกนิดๆหน่อยๆแล้ว เนี่ยก็ ถ้าใครแบบว่ามาลงปัวแล้วไม่มีรถอย่างเงี้ยก็คือโทรบอกคุณลุงได้นะว่า จะขึ้นบ่อเกลือจะไปสปันอะไรเงี้ยถ้าไม่มีรถจอดอยู่หรือว่ามาไม่ทันนะลองโทร ให้เขาไปส่งได้ โอ้ดูฝนจะตกอีกแล้ว บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศอึมครึมเพราะว่าตอนนี้พายุเข้านะครับ เรามาตอนพายุเข้าพอดีเรามาปัว เอ้ยเรามาน่านเนี่ย ประมาณ3 วัน มาน่าน3 วันพายุเข้า3 วัน <laughs> พายุเข้ามาวันที่เรามาวันแรก วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ซึ่งเราก็อยู่ถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้ตอนเย็นเราก็กลับ แล้วก็คือพายุก็ออก <laughs> เป็นตัวเรียกฝนจริงๆ แล้วฝนตกหนักมากเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ตกจนแบบ ตกจน นาที่ข้างๆที่พักอะปกติคือน้ำแห้งตื่นเช้ามาน้ำท่วมแล้วน้ำไหลแรงมากน้ำท่วมถนน แบบโห สุดยอดมาก อุ้ยดู หมอก หมอกปังมาก ให้ดูบรรยากาศ ก็คือ <laughs> ที่นั่งก็เริ่มเปียกแล้ว โอ้โห ฝนตก เย็นสบายนี่ถ้าใครแบบมาเที่ยวน่านนะต้องมาช่วงหน้าฝนนี่แหละมาเที่ยวน่านมาช่วงหน้าฝนมา ตอนที่เขาทำนาอะไรเงี้ยเพราะมันจะสวยมากเลยนะที่น่านตอนทำนา บรรยากาศคือทุกอย่างคือแบบเป็นทุ่งนาสีเขียวสวยแล้วก็อีกหน้าหนึ่งที่ควรมาก็คือหน้าที่ข้าวออกรวง มันก็จะเป็นท่านาสีเหลืองทองสวยอะไรเงี้ย มีสองช่วงนะ ช่วงสิงหากันยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิงหากันยาตุลาอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเขียวๆนะ แล้วก็ปลายปีก็จะเป็นแบบทุ่งนาสีเหลืองทอง เนี่ย แล้วก็คือคนก็สู้ชีวิตมาก <laughs> ฝนตกนะแต่ว่าก็ขับมอเตอร์ไซค์แบบ ขับไปนู่นไปนี่กันแบบว่าตากฝนกันเต็มที่ ดูฝั่งด้านนี้ก็ทุ่งนาเขียวสวยมาก แล้วที่ปัวคือทำนากันเยอะมากคือ ไม่มีคนทำไร่นะ มีแต่ทำนาอย่างเดียวเลยเพราะว่าน้ำเขาอุดมสมบูรณ์เนาะ เนี่ย นาดีแล้วแบบ พอมันมีนาเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะวิวดีเขาก็ทำเป็นรีสอร์ททำเป็นแบบโฮมสเตย์ทำเป็นคาเฟ่เอ้ยโรงเรียนปงสนุก โรงเรียนปงสนุกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าอำเภอเมืองจังหวัดน่านกันอยู่นะครับทุกคน เดินทาง จากขนส่ง 7 โมงเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่าเราจะถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านเนี่ยตอนกี่โมง ราคาคนละ60 บาทนะครับ เมื่อก่อนนะน่าจะประมาณ50ตอนนี้ก็ผ่านมา 2-3 ปีแล้วที่มา แล้วก็ราคาน้ำมันก็ขึ้นนะ ก็เป็นละคนละ60 บาทเหมือนเหมาไปเลยอะ <laughs> เพราะว่ามีนั่งไป2 คน ก็คือก็น่าจะมีแค่2 คนนี่แหละที่ไปอ่ะ อุ้ยน้ำเยอะมากดู ฝนตกน้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราถึงที่อำเภอท่าวังผานะครับรถที่เรามาเนี่ยเขาจะผ่านอำเภอปัวเป็นต้นทางนะแล้วก็ผ่านอำเภอท่าวังผาแล้วก็ ไปจบที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ เนี่ย ถ้าใครจะมาท่าวังผาก็มารถ คันนี้ได้นะตอนที่เราขึ้นมานะเป็นรถรอบ 6:40 น.นะครับ 6 โมงเช้า 6:40 ถึงท่าวังผาแล้ว ก็เป็นอำเภอข้างเคียงกับอำเภอปัวนะครับ นี่ปิ้นปิ้นปิ้นตลาดเช้า เรา อาจจะในคลิปนี้ก็คือยังไม่ได้เดินตลาดปัวอะไรเพราะว่า มาถึงปุ๊บ 6:40 รถก็ออก แล้วก็เลยต้องรีบนะครับรีบเพื่อที่จะเดินทางเข้าในอำเภอเมืองน่านก่อนกลัวว่าเดี๋ยวฝนตกก่อนนะทุกคน เนี่ยบรรยากาศ ตลาดสดท่าวังผา ขายปลาเลย โอ้บรรยากาศแบบ สดชื่นมาก <laughs> สดชื่นมากเพราะว่าฝนตกกันทั้งคืน ตกแบบตกแรงทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแล้วน้ำในห้วยหนองคลองบึงนี่คือแบบล้น เยอะมาก ถ้าตกอย่างนี้สัก3 วันนี่คือน้ำอาจจะนองได้แถวเนี้ย เนี่ยบรรยากาศที่อำเภอท่าวังผานะครับ ก็จากท่าวังผาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแบบมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ก็คือคลิปนี้ก็อ่านอุ้ยหลวงพ่อสาธุ ก็คืออัปเดตให้ รู้แค่ว่าแบบเนี่ยปีนี้ยังมีรถ สองแถว ในการเดินทางอะไรอยู่บางทีแบบ ถ้าแบบเราเคยไปมาแล้วอะไรเงี้ยเรานานแล้วเผื่อแบบเขามีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเนาะก็เลย มีการแบบถ่ายให้ดูว่าตอนนี้ยังมีแบบการเดินทางด้วยรถสาธารณะรถสองแถวเนี้ยจากอำเภอปัวเข้าอำเภอเมืองน่านอยู่นะอะไรเงี้ยนะครับ ราคาอัปเดตแล้วก็ล่าสุด60 บาท คือผ้าทอไทยหรือ บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็ นั่งไปเรื่อยๆนะอันนี้น่าจะเริ่มออกจาก อำเภอท่าวังผาละ เดี๋ยวน่าจะเข้าน่านละทุกคน เดินทางเข้าน่าน ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้วนะครับก็อีกนิดเดียวนะไม่เกินสัก5 นาทีเราก็จะถึงที่แบบแถวๆวัดภูมินทร์ ที่เราจะพักแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรถไปส่งนะ เดินทางก็ประมาณการ1 ชั่วโมงนะครับ เราเดินทางออกจากปัวเนี่ย7 โมงเช้าตอนนี้8 โมง 5 นาทีนะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะในการเดินทางนะถ้าแบบใครจะเผื่อเวลาขึ้นลงขึ้นรถอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเผื่อเวลาขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยจะได้รู้นะว่าแบบประมาณ1 ชั่วโมง ให้เผื่อเวลาเดินทางไว้สักชั่วโมงครึ่งแล้วกัน เผื่อแบบวันไหนฝนตกรถติดอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้ระยะเวลาแบบแตกต่างกันไปเนาะ นี่เลย ในเมือง ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ก็ถึงตอน 8:13 นาทีด้านหน้าของเราเป็นวัดภูมินทร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศนี่เขามีแบบปั่น เที่ยวไปทำบุญต่างๆกันนะ แต่ว่าฟ้าก็มืดนิดนึง ก็ประมาณชั่วโมง 20แล้วกันตีไปประมาณชั่วโมง 20 นาทีนะครับจาก อำเภอปัวนะครับ มาที่อำเภอเมือง นี่โอ้ยมีแบบ ข้าวหลามเดี๋ยวเราค่อยแบบมาซื้อกินเนาะ หวังว่าเย็นนี้ฝนจะไม่ตกนะ <laughs> ขอให้ฝนไม่ตกนะเขาจะได้มีแบบกาด หลวงกาดอะไรอย่างงี้นะ เราจะได้แบบว่ามาหาข้าวกิน อันนี้วัดภูมินทร์นะด้านหน้า รู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงอยู่ บูรณะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย